ผมจึงเรียนอย่างนี้ครับว่า ได้เรียนกับท่านรักษาการหัวหน้าแล้ว ว่าผมจะขอถอนตัว จากการเป็นผู้สมัคร ด้วยเหตุผลที่ท่านแจ้งให้ผมทราบ และด้วยเหตุผลเดียวกัน ก็ขอเรียนว่า ผมขอลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ แต่ยืนยันกับทุกท่านที่นี่ ผมไม่มีพรรคอื่น ไม่ไปพรรคอื่น กรีดเลือดผมมาก็เป็นสีฟ้า จนวันตาย เป็นลูกพระแม่ธรณี ที่จะเอาอุดมการณ์ประชาธิปัตย์ รับใช้บ้านเมืองต่อไป วันข้างหน้า ถ้า ในพรรคคิดว่าผมจะเป็นประโยชน์ มาช่วยได้ ผมก็คงไม่ปฏิเสธ แต่วันนี้เพื่อให้ท่านที่มีสถานะและจะมีอำนาจในการบริหารต่อไป ทำงานด้วยความสบายใจ ทำงานตามแนวทางอย่างเต็มที่ ไม่ต้องหวาดระแวงเรื่องผมเรื่องใครใดๆทั้งสิ้น ก็ขออนุญาตที่จะ ลาออก และก็ขอถือโอกาสนี้ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนทั้งในห้องนี้ และไม่ได้อยู่ในห้องนี้ และเจ้าหน้าที่ของพรรคทุกคน ที่ได้ทำงานแล้วก็ให้การสนับสนุนของผมอย่างดีตลอดมา ผมมีแต่ความปรารถนาดีต่อพรรคและก็หวังว่าผู้บริหารชุดใหม่ จะสามารถทำงานได้สำเร็จตามที่ท่าน รักษาการหัวหน้าได้แจ้งกับผมเมื่อสักครู่ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณ